มันเป็นโพรงอยู่แกแล้วอะ
เขาว่าถ้าแบกไม้กระซิกแล้วจะมีซิกแพค อันนี้ผมไม่ confirm นะแต่ว่าที่แน่ๆผมมีไม้กระซิกเยอะ
เฮ้ย แน่นอนแน่นอน
เอาไปสร้างบ้านก็ได้ สร้างโบสถ์ก็ดี ทำเฟอร์นิเจอร์ก็สวย โอเค นี่โดยทีมงาน พี่เลี้ยน พี่เลี้ยนเขาเรียนมา
กระติกมายังวะ
อะไรมีอะไรปะโอเค นี่แหละไม้กระซิก
นกบินสตูดิโอภูมิใจเสนอ รายการปลวกกระซวกไม้ตอนตำนานไม้ซิก ฝรั่งเรียกไม้ชนิดนี้ว่า Indian walnut หรือที่คนไทยเรียกตามภาษาถิ่นว่าไม้ซิก พฤกษ์จามจุรีทอง ไม้อีตุ๊กกระซึก มะรุมป่า หรือว่าไม้ปีเหนียง Albizia lieback คือชื่อวิทยาศาสตร์ เห็นฝักของมันแล้วอยากจะกินแกงมะรุม ไม้ซิกเป็นไม้ที่โตเร็วชอบขึ้นอยู่ตามริมห้วยและที่ลุ่ม เพียงแค่ 20 ปีก็มีขนาดเท่ากับ 1 คนโอบแล้ว มันมีขนาดสูงใหญ่ได้ถึง 30 เมตร
จีบเอาเนอะ
แต่หากว่ามันไปขึ้นอยู่บนที่ดอน
มันจะโผล่ถึงไหนไม่รู้นะแค่นี้เองมั้ง
ที่น้ำไม่ค่อยถึง มันมักจะยืนต้นตาย
ว่าได้ เอานี่มา
มันเป็นไม้ที่เจ้าแก่นเนื้อแข็งแกร่งระดับปานกลาง แต่ว่าข้อเสียของมันคือ ปลวกชอบกระซวกแก่นของมัน
ข้อเสียของไม้กระซิกครับ
ไม้ต้นนี้อายุ 20 กว่าปีและยืนต้นแห้งตายมาแล้วกว่า 1 ปี
ชอบกินครับ
มันเป็นไม้ดีที่มีตำหนิก็คือปลวกชอบกระซวกแก่นของมัน เฮ้ย นั่นมันผีโพรงนี่หว่า จะขอบอกว่าไม้ซิกที่ไม่เป็นรูเป็นโพรงนั้นมีน้อยครับ นี่ครับ นี่ก็คืออีกต้นหนึ่งที่ยืนต้นตายแล้วก็เป็นโพรง มันมีขนาดที่ใหญ่ แต่ว่าไส้ในโดนปลวกกระซวกจนกลวงโบ ลัทธิบูชาจอมปลวก ถ้าไม้ซิกต้นไหนไม่โดนปลวกรบกวน มันจะเป็นไม้ที่มีแก่นสวยและลวดลาย beautiful ไม้ซิกต้นไหนที่ยืนต้นตาย ลวดลายยิ่งสวย ผมเคยมีไม้ซิกอยู่ต้นหนึ่งที่อายุ 40 ปี ใหญ่ขนาด 3 คนโอบ มันเป็นไม้ที่สวยจนแทบไม่มีตำหนิ พ่อแม่ของผมได้ถวายไม้ซิกต้นนี้ให้กับวัดวังไคร้เพื่อร่วมทำบุญสร้างโบสถ์ที่เป็นไม้ทั้งหลัง ไม้ซิกจึงถือเป็นไม้ที่โตเร็ว ปลูกแล้วทันใช้ มีความแข็งแกร่งระดับปานกลาง มันจึงเป็นไม้มาตรฐานที่ทนทานหากไม่โดนแดดโดนฝน การเลื่อยและการแปรรูปไม้ซิกนั้นทำได้ง่ายๆ สบายๆ แก่นของมันจะสวยและทนทาน ถ้าหากได้รับการ
มอบให้
ดูแลร
เอาไปัเลยเงียบ
กษาดีๆ
โอ้ยใส่หัวไป
ว้ายใส่ไปทำไมมีแต่ขี้เลื่อยเฮียมันไม่มีเนื้อ
ก็ใส่ขี้เลื่อยออกนะ
เอาไปทำเขียงหั่นเนื้อก็ได้
เนี่ย
กูจะโกนผม
ถูกใจมาม่าซัง
เหมาะเลยเนี่ย
เหมาะเรียนเยอะจัง
แล้วก็หัวใจโต
เรียนเยอะจัง
7 อย่างอะ แล้ว
น่าจะแบบนี้นะ
อ่าไม่ได้นะถ้าเงาสีสีเนี่ย
อืม อืม
ไม่รู้ นั่นมา ต้องเปิดหาที่ Google ดูว่าชักเงา
อืม
ชัก เก็บเยอะๆมันดังเนาะ
อืม
ดัง ไหน